เขาเจ้าคือนุ่งขาสั้นน่ะ
หึ นุ่งมาโซ่เจ้า
เฮ้อเฮ้อปกหน้าเอาเสื้อปกเออ
อุ่นเนาะ
เฮ้อยับออกหน้านะ
สองสามสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาหาบ่าวพวงคือเก่าเนาะมาหลีนน้ำเพิ่นเนาะตอนตอนค่ำเนาะพี่น้อง
ดอยสวัสดีเด้อ
<laughs> เมียไปไสเลย
เฮ้ยนางมันนอน
นอนเลย
ดอยอย่าว่าดัง
เป็นหยังอะ
โหแมวจะได้ยิน
แม่สิหาย
ดอย
อืมโอ้บ่ได้ไปพิงไฟอยู่หันเนาะเจ้าหั้นน่ะเจ้าบ่ดัง
เฮ้อ เฮ้อนาวเนาะนางเนาะ
อืมเจ้าบ่ดังไหวพิงไฟอยู่หันหั้นดีแหละลมอยู่หลุมเมียเจ้าบ่ได้ยินแหล้วค่ะไปบ่
ดอย เฮ้อมือหน้ากันตีนะ
มื้อหน้าก่อน
ดอย
มื้อนี้ลมอยู่นี่บ่
ดอย
อืมเขาว่าสิพาไปหันเด้อค่ะ
เฮ้อบ่ดอกมืออื่นก่อนนะ
มื้อก่อน
ดอยอย่าบ่ดังเลยนะ
<laughs> เป็นหยังเนี่ย
อย่านางมันสิเฮ็ด
บ่เฮ็ดดอกอย่างน้อยนี่สิล็อกตู้ถิ้มซ้ำ
เฮ้อเฮ้อเมียเขานอน
อืมนอนก็บ่ตื่นดอกแม่เจ้าหั้น
ดอย
เนาะได้หยังล่ะกินแลง
เฮ้อ เฮ้อเฮากินเฮากินยังไงเฮากินยังเฮากินแจ่ว
กินแจ่ว
ดอย
กินแจ่วกับหยังนี่
เฮากินแจ่วกับปลากับปิ้งปลา
แจ่วกับปลา
กับปิ้งปลา
บ่หนาวบ่นี่
เฮ้อจะจับนา
บ่หนาวบ่
เฮ้อเฮ้อเจ้าคือมาคำแท้น่ะ
ฮะ
เจ้าคือมาคำแท้
มาค่ำแล้วว่าสิมาค้างคืน
เออเฮ้อว่าเป็นโลโลเลเล
ให้บ่แหละ
เฮ้อบ่ดา
ฮะ
บ่ดอก
บ่ให้ค้างคืน
ดอย
อืม
เฮ้อจะจับนา
สิเป็นเมือบ่นี่เบิ่งค่ำแล้วค่ะ
เฮ้อยังไงนี่
คันว่ามาสิแวะมาค้างคืนนำเจ้าเลย
ตอนค่ำก็มา เออ
เนาะ
เฮ้อบ่ดอก
บ่ให้ค้าง
ค่ะ ดอย
คันบ่เจ้าก็เมือส่งข้อยเนาะไปบ่เลย
เออมานา
ไปบ่
มานาแมวสิหายนะ
เอ้ามาส่งซื่อๆ
เฮ้อเฮ้อเฮาบ่กล้าดอก
แม่นหยัง
เฮ้อเฮาย้านผี
ย้านผี
ดอย
ไปนำข้อยไสสิย้านผีคันเจ้าบ่กล้ามาเจ้าก็ค้างอยู่หั้นเลย
เฮ้อ
อยู่เรือนพี้เลย
เฮ้อบ่นาว่าโลโลเลเลยังไงนี่
เอ้าข้อยให้นอนผู้เดียวซ้ำอยู่เรือนบ่มีไผ
เฮ้อเฮ้อบ่นาอย่าอีนางหายนะ
ไปบัดนี้ ย้านอีนางร้าย
ดอย
โอ้บ่ร้ายดอกแม่เจ้าหั้น
เฮ้ออันนั้นนางจะอันนั้นเฮือนเจ้าจักคนน่ะ
เรือนข้อยบ่
ดอย
สามคน
สามคน
อืมข้อยลูกหล้า
เออ
เขาไปเรียนเบิดแหละ
ดอย
ยังแต่ข้อย
ยังเจ้าผู้เดียว
อืม
ดอย
ข้อยอยู่เรือน
เออเฮ้อแม่จะได้นะ
แม่นอนไห้
อักก็แม่นอนหาย
<laughs> ข้อยนอนอยู่เรือนหั้นแหละข้อยย้านอยู่เรือนหั้นข้อยว่าสิมาค้างคืนนำเจ้า
เออ
นะ
เออเฮ้อบ่ดอก
เอา ข้อยย้านเด้อยู่นี่ข้อยแน่
เฮ้อบ่นา
มีเจ้าเป็นหมู่
มันให้ยันอีนางมันหาย
เอาบ่หายดอก
เฮ้อมันก็นอนอยู่ไหน
นอนอยู่ในนอนอยู่ในสิเป็นหยัง
ดอย เฮ้อนอน
นอนนำกันเบิดสามคนเลย
เออ
<laughs>
เฮ้อยันอีนางมันไปนอน
ฮะ
ยันอีนางไปนอน
เอาเจ้าก็นอนกลางเมียเจ้านอนนี่ข้อยนอนทางนี้เนาะ
เฮ้อว่าไปเลย
ถ้าบ่เราก็นอนนอก
เฮ้อบ่ได้ดอกพิธีปิดคอ
อืมนอนนอกสองคนเนาะ
เฮ้อนอนสองคนกับเฮา
อืม
เฮ้อ เฮ้อบ่นะ
พอดีเลยได้สาวดอกเลย
เออว่าไปเลยว่าเลยเลยเลย
<laughs> ได้บ่เลย
เฮ้อ เฮ้อเจ้าขนุ่งขาสั้นน่ะ
หึ นุ่งมาโซ่เจ้า
เฮ้อเฮ้อปกหน้าเอาเสื้อปกหน้า เอ
<laughs> เอากระดุงขาสั้นมันเป็นอันนี้แล้วบ่
อไอ้นายนี่เฮ็ดไปเลยแสดง เฮ้อปานนั้นว่าหนาว
เอาหนาวนี่ได้ค่อยใส่เสื้อแขนยาว เจ้าบ่หนาวบ่เลย
เออ เฮ้อ
มามาตุ้มน้ำข่อยมา
เฮ้อเอาคา เอาเอาขาอ่อนมาออยเฮาบัดนี้
อืมไปจิเลย
เออไอ้นายนี่
บ่ใจอ่อนบ่เลย
เฮ้อเฮ้ออยู่ดีนะ
เจ้าบ่หนาวบ่มาตุ้มน้ำข่อย
เฮ้อบ่ดอก เออไอ้นายนี่
หนาวบ่เลยนี่เข้ามาใน
เฮ้อจับโลโลเลยเฮ็ดแสดง
<laughs> หนาวบ่เลย
เฮ้อบ่นาเฮาบ่นาวนะ
บ่หนาว
ดอย เอออยู่ดีนะ
แม่นบ่บ่หนาวเบิ่งนี่
เอออย่าไปอีกนะน่ะ
ฮะ
อย่าไปอีกนะ
โอ้อย่าไปไสกล้องมันสิเห็น ตั้งใกล้ๆนี่
เฮ้อเฮาย้านเมียเห็นนะ
เมียสิเห็นจักหน่อยล็อกประตู นี่
เออ
บ่เห็นดอกเนาะ โอ้ใส่แล้วเขาสิได้จับเจ้าโอ้ข้อยหนาวก่อนเด้อบ่หา
เฮ้อ อีนางสิออก เอออีนางสิเห็นนะ
ฮะ
อีนางสิเห็นนะ
โอ้บ่เห็นดอกเจ้ามันย้านเมียเจ้าเห็น
เฮ้ออย่าไปนะน่ะ อย่าไปนะ
อย่าไปไส แหละมันหนาวนี่อยู่ใกล้เจ้าใครแน่
เฮ้อ เออไอ้นายนี่
นี่อุ่นๆเนาะ
เอออยู่ดีนะ
<laughs>
เมียเขาสิเห็นนะ
แม่สิเห็นเมียบ่เห็นดอก
เฮ้อ
จับได้เบิ่งมือคืออุ่นแท้
เออ
อุ่นเนาะ
เฮ้ออย่าออกนะน่ะ
ฮะ
อย่าออกนะ
เอามันหนาวก็ยังว่า
เออ
เบิ่งใส่ขาสั้นโซ่
อย่าโซ่นะ
บ่ใจอ่อนมันเลย
เฮ้อบ่ดอก
อืมโซ่ขาอ่อนให้เบิ่ง
เฮ้อเจ้าบ่เมื่อบ่นะ
หึ
เจ้าบ่เมื่อบ่
สิค้างคืนว่ะ
เออ
หายไปแล้ว
เฮ้อ เฮ้ออยากนอนนำเฮา
หึ
ตัวสินอนนำเฮา
เอานอนเลยแหละ
เออ
เนาะ เจ้า
เฮ้อเจ้าเจ้า เจ้าสิหานบ่นอนกับเฮา
เป็นหยังนี่
เฮ้อบ่ย้านเฮาจับบ่
ฮะ
บ่ย้านเฮาจับตัวบ่
บ่
เอออะไรนี่
โอ้จัดเพลงดีเด้เพลงของขาดุน
เอออยู่ดีนะ
โดนแล้วเนาะ
เออจับนะ
<laughs> โดนแล้วได้บ่ได้จัดฮะ
เออ ไหนนี่ เฮ้ยจะจับบ่นางมันนี่
อืม ซาวดอกไปเลย
เฮ้ยจะสิไหวบ่นางสาดอก
ฮะ
จะสิไหวบ่
โอ้ธรรมดาได้ซาวดอก
เฮ้
ให้ไปเลยเอาเนาะ แต่นอนกันเนาะ
เฮ้ยจะสินอนใช้นางมื้อแล
ให้นอนใส่เลย
เฮ้ยให้เมื่อนาน่ะ
ให้เมื่อ
ดอย
โอ้สั่งไปให้เมื่อเนาะ ไม่อยากเมื่อนะอยากนอน
เฮ้ยจะอยากแตบบ่นาง
ฮะ
จะอยากแตบบ่
ใครบ่
ดอย
บอกไปก็ธรรมดาเลย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีนะ อายหมู่แน่เห็นว่าไงนะ
เอามันหนาวดิมันอยากนอนเลยนี่
เออเฮ็ดติดตัวแดง
ข่อยอยากนอนแล้วข่อย
เอออยู่ดีนะนะ เมียสิเฮ็ดนะ
ใส่เมียเจ้านอนเลย
เออ เฮ้ยคันอยากแตบอย่าปากอย่าปากดัง
<laughs>
เอออยากแตบน้องเอ้ยอยากแตบอีหลีบ่
บ่ให้ปากบ่เออโอเคโอเค นอนนอน
เฮ้ยมื้อแลงสิเอาจักดอกนะ
นอนเลยเลยนี่ฮะ
มื้อแลงสิเอาจักดอก
มื้อแลง
ดอย
โอ้เจ้าให้จักดอก
เฮ้ยเฮ้ยอย่ากอดนะสัตว์ได้นี่
มีแห้งอยู่ <laughs>
เออง่ายนี่
มีแห้งบ่เลย
เฮ้ยอย่าออกนะ
โอ
อื้
ยพี่น้องเอ้ยจะสิให้ข่อยไปอยู่พูนพุ่นบ่
ม เออน่ะนี่
อืม แนวใดเลย กอดก็บ่ได้โอ้ย
เฮ้อ
เมียหานอนเลย
เฮ้อเมื่อนานะ เมื่อนา
ฮะ
เจ้าเมื่อนา
ให้เมื่อ
โดยเด็กเลยได้นี่นะ
บ่นะค้างคืนนะมื้อนี้นะบ่เมื่อดอก
เอ อ
เนาะ สิค้างคืนนะมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะได้สิเป็นเมื่อบ่พวงไรเมื่อเลยอยู่ เอ้า สิเมื่ออีหลีบ่ บ่เมื่อดอกเนาะพี่น้องไปสินอนนี่ นอนนี้นี่
เฮ้ยอยู่ดีนะ
<laughs> เป็นจั่งใดเนี่ย
เฮ้อ เฮ็ดตัวติดตัวแดง
อ๋ออยากค้างคืนเด้บ่ให้ค้างซะบ่
เฮ้อนั่ง นั่งซื่อๆนะ
หึ
นั่งซื่อๆนะ
เอาก็นั่งซื่อๆเลยเด้นี่บ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย
เฮ้อมื้ออื่นมานางจะสิเมื่อ
เออ
จะสิเมื่อมื้ออื่น
สิเว้ามื้ออื่นมื้อนี้ค้างคืน
ดอย มื้อนี้กลางคืน
เออ นี่นอนนอกเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนอนในก็ได้
นอนใน
ดอย
ให้นอนนำกันเบิดสามบ่
ดอย
เออ <laughs> ได้ซะบ่
ดอยเฮ้ยไปที่นางห้องข้อยอยากนอน
จะเป็นจะจะเป็นจะเป็นน้ามาหาข้อยเด้อ
เอ
เมียเจ้าก็นอนกับลูกเจ้า
อ เฮ้ยนั่นนั่นบ่นะ
เออ
ดอยนั่นก็ได้นะ
นะ
ดอย
ไปไปเลย
เฮ้ยไปที่ไหน
เอออยากนอนแล้วไปไป
เฮ้ยอยากนอนแล้วไป
ไปนอนกันทุกคนโอ้ยอยากนอนแห้งเลย
ไป